ตอนนี้เราผ่านมา ในหลายบทเรียนแล้วนะครับ แต่ละเมนูเนี่ยทำให้เราสามารถจะสร้าง สไลด์ PowerPoint ได้ออกมาสวยงามมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือนี้ได้อย่างถูกต้องกันแล้ว เราลองมาดูนะครับว่าภาพต่างๆนะครับ ในการที่เราจะนำมาสู่สไลด์เนี่ยเราจะมีวิธียังไงบ้าง แล้วก็ดูว่า ภาพที่เป็น JPEG นะครับ สามารถเข้ามาเป็น background ได้สวยนะครับ สร้างธีม แล้วก็ส่วนประกอบของธีมเราจะนำเข้ามายังไง และที่สำคัญก็คือว่าเราสามารถที่จะนำภาพที่เป็นไฟล์ที่ไม่มีพื้นหลัง เอาเข้ามายืนอยู่นะครับ ในสไลด์นี้ได้ โดยไม่มีผลกระทบกับฉากหลังเลยนะครับ ลองดูนะครับ ผมจะเริ่มต้น งั้นเราเข้าไปสู่ในหน้าโปรแกรมก่อนนะครับ ถ้าหน้าโปรแกรมตัวนี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างว่าภาพนี้เนี่ย จะมีพื้นหลังติดมาด้วย เห็นไหมครับ สีดำรอบๆเนี่ยจะมีพื้นหลังเรียกว่าเป็น background สีดำติดมาด้วยทำยังไงให้ไม่มี background นะครับ ตรงนี้เครื่องมือของ PowerPoint อย่างเช่นตอนนี้เราจะ cut เอาข้างหลังออกนะครับ เราก็ดึงมา ปรากฏว่า ส่วนที่ออกไปเนี่ย จะเป็นข้างหน้าด้วย นะครับ แต่เราต้องการเก็บนะฮะ เราก็ใช้เครื่องมือตัวนี้เก็บ ตอนนี้เราสามารถจะทำได้นะครับ แต่ในบางภาพเราทำไม่ได้ อย่างเครื่องมือตอนนี้เราทำได้แล้ว ภาพที่ออกมาก็จะดีนะครับ เหตุที่เราทำได้ตรงนี้เพราะอะไร เพราะพื้นหลังเป็นสีเดียวกันนะครับ พื้นหลังเป็นสีดำอย่างสนิทเลย เราก็คัดออกง่ายใช่ไหมครับ คราวนี้เรามาดูภาพบางภาพนะครับ ที่จะต้องคัดด้วย Photoshop ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ผมยกภาพใดภาพหนึ่งมาก็ตามเนี่ยนะครับ ภาพพวกนี้จะคัดค่อนข้างยากนะครับ เหมือนผมยกภาพนี้มาเนี่ย ผมไม่สามารถที่จะ ใช้รูปแบบแล้วก็ใช้ในการเอาพื้นหลังออกได้อย่างง่ายนะฮะ เห็นไหมครับ เพราะว่า อุณหภูมิสีหรือว่าคอนทราสต์ของสีเนี่ย มันจะปนกันหมดเลยทั้งภาพ เพราะฉะนั้นส่วนที่เราต้องการเอาไว้ เราจะคุมยากมากเลยเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเวลาคุมยากมากเนี่ย เราเองเราก็ต้องมาใช้เครื่องมือ ซึ่งเครื่องมือมีอยู่ให้แค่2ฟังก์ชันเอง โดยสรุปแล้วเนี่ย เราจะใช้วิธีการ ของ PowerPoint ตัดภาพแบบนี้ยากมากๆ เราลองมาดูนะฮะ ในภาพเดียวกันเนี่ย ถ้าเราเข้าไปตัดใน Photoshop จะเป็นยังไง นะครับเราปิดภาพนี้ไปเพราะฉะนั้นส่วนที่เราต้องการตัด เรายกตัวอย่างว่าส่วนที่เราต้องการตัดคือส่วนของ ผู้หญิงที่กางร่มนี่นะครับ เราอาจจะมีเครื่องมืออยู่หลายตัวนะครับผมจะยกตัวอย่างว่าถ้าเราใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ จะคลิกได้เฉพาะสีที่เป็นสีเดียวกันนะครับซึ่งไม่เหมาะกับการใช้ภาพนี้นะฮะผมก็จะกลับไปว่าถ้าอย่างนั้นลองเครื่องมือตัวนี้ดีไหม นะครับ ผมขยายภาพนิดนึงนะครับจะได้เห็นชัด เรายกตัวอย่างว่า เราจะ select ภาพตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราได้ภาพ ที่เรา select แล้วในระดับหนึ่งนะครับ การ select แบบนี้ก็ยังไม่ให้ความเนียนเท่าที่ควรนะครับแต่เราก็จะลองใช้ดูนะฮะ นะครับบางส่วนเราจะต้องแก้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่านี่เป็นเรื่องของตัวอย่างผมอยากให้พวกเราเห็นเครื่องมือก่อนเท่านั้นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เครื่องมือตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราไดคัตเพิ่มเติมก็ยังได้นะครับ นะครับ ตอนนี้เรากด Ctrl Shift แล้วก็ I แล้วก็กด Delete นะครับส่วนที่เราไม่ต้องการก็จะออกไปนะครับ กดเครื่องหมายตัวนี้ให้เส้นปะหายไปแล้วก็ค่อยๆลบนะครับเราอาจจะมียางลบตัวนี้เข้ามาลบภาพนี้ได้นะครับ ทุกครั้งเราต้องเลือกภาพนี้ก่อนนะครับเห็นไหมครับส่วนที่ไม่ต้องการเนี่ยจะตามมาด้วยเราก็ลบออกด้วยยางลบ นะครับ อย่างกรณีนี้เนี่ยผมอาจจะมีการ ไดคัตภาพต่ออีกนะครับผมอาจจะใช้เครื่องมือตัวนี้ นะครับ เราขยายภาพนะครับ ใช้เครื่องมือตัวนี้ในการที่จะเลือกภาพ โดยปกติแล้วเครื่องมือตัวนี้จะเป็นการเลือกภาพที่เป็นเส้นนะครับเป็นเส้นตรง ผมลองดึงมาใช้นะครับในส่วนนี้เพื่อความรวดเร็วนะฮะ ตอนนี้ผมไล่ให้ดูคร่าวๆแล้วนะครับคราวนี้เราจะทำยังไงให้ตรงนี้พื้นหลังหายไป นะครับลองดูขั้นตอนแล้วกันนะครับ ในเรื่องความละเอียดเนี่ยอย่าเพิ่ง ให้มาใช้ตอนนี้นะครับเพราะว่าผมเองจะทำงานตรงนี้ไม่ทันนะครับ ในเรื่องความละเอียดขอไว้ก่อนนะครับคราวนี้สิ่งที่เราต้องการทำก็คือว่าทำยังไงให้ background ตัวนี้หายไป เราต้องปรับมันให้เป็น layer ก่อนนะครับ ปิดตามันแค่นี้มันหายไปแล้ว ตอนนี้เวลา save เราให้ save เป็นไฟล์ PNG นะฮะ Save as แล้วก็เข้ามาเลือกนามสกุลมันนะครับ ไล่ลงมานะครับจาก JPEG แล้วไล่มาเป็น PNG PNG ตัวนี้เนี่ยและเราเปลี่ยนชื่อนะครับ สมมติผมเปลี่ยนเป็น B1 นะฮะ เรา save แล้วเอา B1 ไว้ที่ Desktop เรามาดูนะครับว่าเมื่อเราปิดโปรแกรม Photoshop แล้วนะครับเราปิดตรงนี้แล้ว เมื่อกี้เราได้ภาพนี้เราทำงานยากนะฮะ delete ทิ้งไป แล้วเราไปเลือกนะครับ B1 นะครับ เอามาไว้ ขยายให้กว้าง เราจะเห็นเลยนะครับว่า ตอนนี้เราได้ภาพที่สำหรับ PowerPoint นะครับ เป็นงานที่เคลื่อนไหวนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความละเอียดเนี่ยผมจะไม่เน้นมากนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกระหยาบ นะฮะ ในกรณีนี้ถ้าผมลองลบภาพดูนะฮะ ผม Copy ทางซ้ายสุดนะฮะ Ctrl C แล้วก็กดให้เป็นเส้นนะครับ แล้วก็ Ctrl V ผมจะได้ภาพสองภาพนี้ซ้ำกัน นะครับ ผมเอาเรื่องต่างๆเป็นเรื่องเดิมออกซะก่อนนะครับ เพื่อเราจะมาสร้างเรื่องใหม่ด้วยกัน ดีไหมฮะ เห็นไหมครับ เรื่องใหม่เริ่มที่จะมีเรื่องราวออกเศร้าเล็กน้อยนะครับ เป็นยามค่ำคืน นะฮะ คราวนี้เราจะทำยังไงต่อดีตรงนี้ พยายามสร้างให้เกิด ภาพแล้วก็เรื่องราวขึ้น แต่ผมเองอ่ะ ไม่ได้เตรียมว่าจะบันทึกเรื่องราวอะไร เพียงแต่อยากให้พวกเราเห็นว่าการนำภาพพวกนี้เข้ามาเนี่ย จะเป็นวิธีการในการสร้างภาพที่ เอาพื้นหลังออกก็ได้ เอาพื้นหลังมาด้วยก็ได้ คราวนี้ถ้าเราเกิดเราต้องการให้ภาพเนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศ นะครับ ผมยกตัวอย่างว่าผมเปลี่ยนบรรยากาศภาพนี้ใหม่ แล้วผมเอาของเดิมออก เห็นไหมครับ นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นเลยว่า เราสามารถที่จะสร้างบรรยากาศใหม่ นะฮะ โอกาสที่เราจะเปลี่ยนยังมีอีกเยอะมากนะครับ เราก็ลองเปลี่ยนดูนะฮะ ลองเลือกภาพที่ทำยังไงว่า บรรยากาศจะออกมาดี แล้วก็สีแสงรับกันนะครับ ผมจะลองเลือกดู เราเอาภาพนี้ออกไป นะครับ เอาภาพใหม่เข้ามา แล้วจัดเรียงไว้ข้างหลังสุดเลย ตอนนี้เพื่อนๆพอมองออกแล้วใช่ไหมครับว่า เวลาเราจะสร้างสไลด์เนี่ย เราสามารถจะทำได้ด้วยวิธีไหน เพราะฉะนั้นการที่เราจะใส่รูปภาพนะครับ ใส่เส้นสีแสงเนี่ย เราสามารถทำได้เลย นะครับ นะแล้วตรงนี้เราจะใส่ตัวหนังสือ แต่ถ้าเราอยากให้ภาพของเรามี ความสวยงามมากขึ้นนะครับ ลองดูนะครับ ผมอาจจะมีเทคนิคบางอย่างเข้ามาช่วย ตอนนี้ผมเลือกเทคนิคตัวนี้เข้ามาช่วยนะครับ ดูซิว่าผมเอามาช่วยอะไร นะครับ ถ้าแถบเส้นทองนี้เข้ามาช่วยได้ เราจะให้เข้ามาช่วยตรงไหนดี เห็นไหมฮะการจัดลำดับ เส้นแสงต่างๆก็ทำให้เกิดบรรยากาศของภาพคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะใช้พื้นที่ในการบรรยายเราก็จะต้องมีการหลบ นะครับมีการสร้างส่วนที่จะเป็นพื้นที่สำหรับการบรรยาย ตรงนี้ก็ลองเลือกดูนะครับว่าเราจะใช้แบบไหนอย่างผมยกตัวอย่างสมมติว่าถ้าเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับตรงนี้อาจจะเป็นพื้นที่บรรยายก็ได้นะครับ